ขอบคุณ FC ที่มาจากช่อง คุณพี่ก๊อกก๊อกนิวนะครับผมที่นั่งสัมภาษณ์ผม2-3 วันก่อนนะครับผมแล้วพี่เขาก็เอาไปอัพโหลดลงให้ใน YouTube แล้วก็ พี่ FC ก็ มากดติดตามให้ขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากมายครับผมขอบคุณมากมาย ที่ช่วยดันนะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม ก็ระวังเดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังเรื่อง โควิดด้วยนะครับผม แอดก็เป็นห่วงนะฮะใส่แม็กใส่อะไรเตรียมเจลล้างมือไปด้วยนะครับผม แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ อย่าไปในจุดเสี่ยงนะครับผม ช่วงนี้มันระบาดเร็วมากผมดูจากที่เขาคุยกันแล้วก็ดูจากที่เขา โพสต์กันนะครับผมพื้นที่สีแดงหลายพื้นที่ วันนี้พูดคุยกัน นิดหน่อยนะครับผมเพราะช่วงนี้ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปทำคลิป ช่วงเช้าๆที่องค์ปู่ พญานาคให้ได้ชมนะครับผมเพราะว่าทำคลิปมาก็เยอะอยู่ครับประมาณ20กว่าคลิปแต่ว่ามันอยู่ในป่าเนาะ สัญญาณเนี่ยสัญญาณอะไรก็มันอาจจะช้านิดนึงในการอัปโหลดวิดีโอแต่ละวิดีโอแต่ละคลิปนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณมากมายนะครับผมขอบคุณมากมายที่ FC กดไลค์กดติดตามให้นะครับผมขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมแอดก็ยัง พูดไม่เก่งเท่าไหร่ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ